ขูดร่องไอ้ อิฐบล็อก ขูด ขูดรอบทั่วบ้านเลยจ้ะพุ่น มืดค่ำแล้วเด้นี่พ่อแม่พี่น้องมันมืดซื่อๆแต่มันบ่ได้ค่ำที่จริง บ่ได้เอ็นทอดเวลาถ้าหน้าร้อนก็บ่ได้มืดปานนี้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดหมดเลยจ้ะนี่เฮ็ดทั่วบ้านเลยนี่ เขาเจ้าเฮ็ดเอ เป็นทางเป็นทางไป สร้างปัญหาก็กลับบ้าน ออกไปเมื่อกี้นี่ เฮ็ดหมดนี่ล่ะ พุ่น นั่งลาน อันนี้หากะสี่โมงแลงนะจ๊ะเด้อ ทางนี้ขูดแล้ว ลึก ยี่สิบ เส้นป่ะเพิ่นว่า นั่งลาน ฟังทางนี้ขูดหมดแล้วเนี่ย จ้าเบิ่งเนี่ย เพราะว่าปูนมันร่อนออก ขอมือหนึ่งเลยล่ะ ขูดออกแล้วก็มาจังมาโอ้ยใส่ใหม่อีก ทางนี้ขูดมาแล้ว ถ่ายเบิ่งรอบบ้านบริษัทเขาเจ้ามาเฮ็ดเองเอ้า <laughs> เพิ่นนึกว่ากลับไปแล้วยังอยู่นั่งอยู่ในรถอยู่ แต่ว่าตรงนี้สิว่าเฮ็ดจ้ะตรงนี้ว่าเฮ็ดมันบ่ได้ร่อน แถวนี้เฮ็ดหมดเลยนี่ หน้าบ้าน ทางนี้ก็เฮ็ดหมด บริษัทเด้อจ้ะเด้อบริษัทเขาเจ้ามาเฮ็ด หน้าบ้านจ้ะหน้าบ้าน <laughs> ยกมือบายบายไอ้สร้างเขาเจ้า เขาเจ้าว่าเฮ็ดเวลาใส่เวลาอาทิตย์หนึ่งว่าซั่นเจ้าว่าโอ้ย พุ่นน่ะเทิงๆพุ่นน่ะ แม่นหมดเลยแถวนี่ มันบ่อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่านี่เกือบสองอาทิตย์ต่อไป ห่วย ทางนี้ก็แม่นหมดต้องเฮ็ด เฮ็ดหมดแถวนี่ มีแต่หน้าครัวหม่องเดียวที่บ่เฮ็ดเพราะว่ามันบ่ทันได้ก่อนจ้ะ ถ้าเฮามาขูดเบิ่งจังซี่เนาะนี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่มันผุออกนี่ เห็นบ่นี่ มันผุออกจ้ะให้เขามาเฮ็ดออกใหม่พวกเจ้าบ่เอา มึงแถวหมู่บ้าน สี่โมงแลงสี่โมงเย็นเนาะจ้ะเนาะ เย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องหิมะได้ละลายหมดแล้ว เบิ่งในห้อยเข้าเจ้าขูดนี่ขาวจูนพูนมึงพักจ่อย พุ่นละวันอาทิตย์วันจันทร์พุ่นละจะจังสิทำความสะอาด ไอ้ตัดมันลงต่ำๆ <laughs> ขาวจูนพูนอยู่ อุ้ย จะเข้าในบ้านแล้วจะจะเย็นจะหนาว นะ ตอนที่เข้าเจ้าขูดยังบ่เว้นเจ้าของกับเฮ็ดงานอยู่มันบ่ได้ไปมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เลิกงานไปแล้วเข้าเจ้าก็เริ่มขูดแหน่แล้วก็ขี้คร้านออกมาแต่เจ้าของกินข้าวอยู่ ให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆจ้ะมาจ้ะ สมนอกบ้านแล้วเข้ามาในบ้านจะใส่สปริงโรลพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิห่อ ร้อยยี่สิบอันก่อน มื้ออื่นจั่งสิห่ออีก สองร้อยแผ่น เฮ็ดมื้อละหน่อยจ้ะเขาสั่ง เพื่อนที่ทำงานสั่งจ้ะ เฮ็ดน้ำจิ้มให้เขาพร้อมจ้ำแซ่บๆจิ้มแซ่บๆฟ้าวห่อฟ้าวแล้วฟ้าวไปนอนจ้ะ <laughs> มื้ออื่นจะไปส่งเขาไปเฮ็ดงานพร้อมเอาบ่ เอาสปริงโรลไปส่ง เขาพร้อม